สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองสำหรับตอนนี้นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าผลงานของยูกิเนี่ยก็คือมีมาตลอดจริงๆเรียกได้ว่าเธอนะคะก็เป็นนางเอกหมอลำนะคะในฐานะของศิลปินเดี่ยวที่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีแบรนด์ของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มตัวแล้วตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเดินสายออกงานนะคะตามงานต่างๆงานเนี่ยก็เข้ามาไม่หยุดจริงๆเรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่แบบว่างานแน่นมากๆเลยแล้วนอกจากนั้นนะคะสำหรับยูกิแล้วเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าทุกครั้งที่ไปออกงานเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ทีมพี่ๆนะคะที่ตามดูแลนั่นเองนะคะก็คือถ้าแบบว่าดูจริงๆแล้วก็คือยูกิเนี่ยเธอยังอายุน้อยมากๆก็คือปัจจุบันอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้นนะคะก็ถือได้ว่ายังเด็กมากๆก็เลยมีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอยตามดูแลนั่นเองแต่เรียกได้ว่าอายุแค่นี้เนี่ยนะคะความสามารถของเธอก็คือไม่ธรรมดาเลยด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะแบบว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรแล้วก็มุ่งมั่นในด้านนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็ทำให้เธอเนี่ยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะในด้านต่างๆแล้วก็เรียกได้ว่าขึ้นเวทีเนี่ยมาทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวดเวทีรถแห่รายการทีวีเวทีหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นวงใหญ่เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วแล้วอย่างตอนนี้นะคะกับการเป็นยูกิเพ็ญผกาแบรนด์กับการมีแบรนด์เป็นของตัวเองกับการออกงานเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ายูกิเนี่ยเธอจัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการจริงๆหลายๆคนนะคะก็ต่างชื่นชมแล้วก็ต่างมีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะอย่างที่เราเห็นกันว่ายูกิเนี่ยนะคะเธอเนี่ยด้วยอายุวัยแค่นี้แต่ว่าสามารถซื้อรถเนี่ยนะคะแบบว่าเป็นของตัวเองเนี่ยได้ในหลายๆคันแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็มีหลายๆอย่างนะคะที่แบบว่าหาด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาโดยตลอดนะคะแล้วตอนนี้เธอก็กำลังเตรียมสร้างบ้านอยู่ด้วยแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะที่เราเคยเห็นกันว่าเธอก็ได้มีการซื้อที่นะคะให้กับคุณแม่นั่นเองแล้วก็มีที่ที่เป็นของเธอเนี่ยอยู่หลายแปลงเลยนะคะเท่าที่เธอเนี่ยได้มีการอัปเดตออกมาก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่ากตัญญูตั้งใจทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงไม่แปลกที่แฟนๆเนี่ยนะคะรักแล้วก็แบบว่าเอ็นดูเธอแล้วก็มาติดตามเธอเนี่ยเยอะขนาดนี้นั่นเอง แล้วก็นอกจากนั้นนะคะสำหรับยูกิเองนะคะเหมือนว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะก็เป็นคุณแม่นะคะที่มาโพสต์ในครั้งนี้โดยครั้งนี้นะคะคุณแม่เนี่ยได้มีการโพสต์ลงบน Facebook ส่วนตัวนะคะของคุณแม่นั่นเองครั้งนี้คุณแม่นะคะก็ได้มีการอัปเดตว่า ล้อมรั้วนาใกล้จะเสร็จแล้วและกำลังดำนา ปีนี้เป็นชาวนาเต็มตัวเฮ็ดไว้สร้างไว้ให้อีหลาคนงามประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเตรียมทำนานะคะ มีที่นาแล้วก็เตรียมไว้ให้กับยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ ครั้งนี้คุณแม่นะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะ ลงบนหน้า Facebook ส่วนตัวแฟนๆหลายๆคนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้โดยยูกิเองนะคะเรียกได้ว่าครั้งนี้คุณแม่เนี่ยก็เตรียมทำไว้ให้เธอเลยนะคะ ก็เหมือนว่ามองถึงอนาคตของลูกแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกเนี่ยในหลายๆอย่างเลยเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นตลอดเลยนะคะ เท่าที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันนะคะสำหรับครอบครัวของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะ รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็เชื่อได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยก็จะเห็นการอัปเดตแบบนี้เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอนยังไงก็มารอติดตามกันนะคะ รวมทั้งผลงานต่างๆของยูกิด้วย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ